เซอร์ไพรส์มาก นางเอกคนใหม่ของต่อธนภพ สุดท้ายอาจลงตัวที่เธอคนนี้ ยกให้เป็นผู้กำกับมือทองอันดับหนึ่งของทางช่องวัน 31 เลยสำหรับสันต์ ศรีแก้วหล่อ ผลงานล่าสุดเพิ่งจบไปวันทอง สร้างชื่อได้อย่างงดงามค่ะ กวาดเรตติ้งตอนจบอันดับหนึ่งณเวลานั้น ถึงแม้ละครจะจบลงแล้ว แต่แฟนๆต่างก็รอดูผลงานเรื่องใหม่ทันที ซึ่งก่อนหน้านี้หากย้อนดูภาพพระเอกเรื่องต่อไปมีแนวโน้มลงตัวที่ต่อธนภพเมื่อคุณบอยถกลเกียรติลงภาพคู่ต่อเอาไว้ และก่อนหน้าผู้กำกับสันก็เคยร่วมงานกับพระเอกหนุ่มในละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอมาแล้วค่ะ ล่าสุดหากไม่มีอะไรพลิกโผผลงานเรื่องดังกล่าวเคาะชื่อเรื่องใต้หล้า พระเอกน่าจะเป็นไปตามคาดคือต่อธนภพ ด้านนางเอกเรียกได้ว่าเคมีใหม่และเซอร์ไพรส์มาก ซึ่งอาจจะเป็นเพลงขวัญนัตยาที่กำลังวาดลวดลายความร้ายแบบจัดเต็มในผลงานห้องสุดท้ายหมายเลข 6 ลงจออยู่ให้รับชมในขณะนี้ แต่จะเป็นคู่นี้จริงหรือไม่ก็ตามลุ้นไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย